เลี้ยง อ่ะ ครับ อันนี้นะครับคือของขวัญ เจ้าเลี้ยง กับเจ้าแม่ยานิน เนื่องจากว่า ให้หวยเรา เข้าตัวเดียวนะครับ เข้าเลขห้าตัวเดียว ก็เลยได้แค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวมาลุ้นงวดหน้ากันนะครับว่า เจ้าเลี้ยงแล้วก็เจ้าแม่ยานินจะให้ตัวไหนต่อนะครับ
Okay.
สำหรับงวดนี้เอาแค่นี้ไปก่อน <laughs> เอามาดิมาดิเล่นหน่อยดิเล่นหน่อยเล่นหน่อย อ่ามาเอามาโชว์หน่อยสิข้ามาโชว์หน่อยข้ามาโชว์หน่อยเร็ว ข้ามาโชว์หน่อยสิ ออกกำลังกายกันหน่อย ออกกำลังกายกันหน่อยสิ ออกกำลังกายกันหน่อย นั่ง นั่งลง นั่งลงโอเคดีมากปล่อยดีมากปล่อย แจ๋ว นั่งลง แจ๋ว ขู่ทำไมขู่ทำไมหืมขู่ทำไมขู่ทำไม ขู่เหรอขู่เหรอขู่เหรอ เอ๊ะ ปล่อย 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 ไม่มีแรงเล่นก็ปล่อยครับ